งูติดเลย
หืม
ติดไหม
ยังเลยครับ ยังเลย
ยิงอะไรเนี่ย
ฮะ
ยิงอันนี้
ปลา เข็ดหมดละ อยู่แล้วโอ้โห นะครับสามโอเก้ามม นะครับปลาช่อน บะ บะ สายใช้ได้เลยนะครับ เก้ามมนะครับนี่อมมิดครับอมมิด นะโอ้โห นี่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 ครับนะครับผมคันวูฟนะ รอกวูฟสายพีอีวูฟนะครับนี่กับปลาช่อนโอ้โหสามโอไม่ต้องสืบ นะครับ สายใช้ได้นะครับ นะ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับนี่ขอบคุณนะครับบิ๊กวันลัวนะอุปกรณ์ดีๆนะครับโอ้โอ้โอ้ กับการทำกบยางนะครับ กบเหยื่อปลอมต่างๆนะครับอุ้ยขายขายไม่รู้ นะ โอ้ติดข่ายด้วยนะครับข่ายบนฝั่งนะ นี่อ้าวเบ็ดหลุดพอดีนะครับเก้ามมนะครับเบ็ดสามโอด้วยนะครับตัวนี้นะนะนะ ดู นะครับ โอ้โห ดู กัดเป็นโดนนะครับไม่ต้องกลัวนะ เก้ามมนะครับแต่ตรงนี้เก้ามมติดข่ายนะครับ สาม โอ ตัวนี้นะ ห้าจุดห้าห้า เซนนะครับสุดยอดสุดยอด นะก็ เล่นของใหญ่ใจต้องถึงนะครับนี่นะ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับกับกบยางนะครับค่ายกบหลุดเพชรบุรีนะครับยางเหนียวนุ่มโคตรนะไม่เชื่อต้องลองครับอยากให้ลองนะตัวเดียวคุ้มนะครับอยู่กันนาน นะครับฝากผลงานด้วยนะครับเดี๋ยวมาถ่ายภาพนิ่งกัน อุ้ยฮะ
ตอนนี้
วันนี้ก็จะหมดเวลาแล้วมั้งนี่เกินเที่ยงแล้วมั้ง อืม ขี่ล้อคลองนี้กันหมดเวลาแล้ว
ของนี่มันเลาะยาวเลยนะ
อืม
เหรอ
หืม กัดเหรอ
ตามมาด้วยนะ
อยู่แล้ว นี่ครับ ป๊อปซ่า นะเบ็ด นะครับป๊อปซ่านะครับอย่างนี้ นะไซแวนต้องเจอกันแบบนี้นะครับป๊อปซ่า นี่ครับเบ็ด เบอร์หนึ่งนะครับนี่ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับป๊อปซ่านะครับกับหมายคลองลอกใหม่อย่างนี้นะครับ นี่นะก็สายแว้นๆนะครับก็เจอกันนะครับฝากผลงานด้วยครับ